โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะไปปั่นแชทโลกกันนะครับผม เราจะไปพิมพ์ว่าอยากโดนช้อนแกงว่ะ <laughs> ก็คือต้องบอกก่อนนะว่าเราอาจจะไม่เปิดไมค์พูดกับเขานะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมอะเวลาเปิดไมค์ปุ๊บเสียงมันจะโดนตัดหมดเลยนะครับผมแล้วไฟล์มันจะเสีย ก็เดี๋ยวเราเตรียมท่าเซตแบบเมื่อกี้เนาะแล้วก็ตัวละครเราจะเอาพี่ฟอร์ดไปแล้วกันนะครับหล่อเท่
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเกมกันเลยดีกว่าป้าย
ออนอยู่สองคน
อ๋อเนาะ
มึงกับอีท่านเอ็มเนี่ย คนเนี่ยแม่งออนทั้งหมดเลย
เคเอสลุงนวด
ได้ ปั๊บก็ได้ไม่ก็ได้อู้
อะไร
ไอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแกให้โอเค
A few moments later.
สวัสดีครับเล่นไหมครับโอเคเพื่อนอยากโดนช้อนแกงเออสวัสดีครับเล่นไหมครับ
One hour later.
อ๋อ
เยโดลุงหนวด
จับจาบจิ๊บจุบอะไรสักอย่างนี่แหละจอจานนี่แหละ
แก๊กฮะ
เออแจ๊บแจ๊บเออแจ๊บแจ๊บแจ๊บอยากโดนช้อนแกงว่ะ
เยโด
เหี้ยโดนทัพพีแม่กูก่อนเป็นไงล่ะ
อีเหี้ยอะไรอะไรแล้วเข้ามาก็เต้นอย่างเดียวเลยเลยลุงลุงไหวเปล่า
ลุงหนวด <laughs> อ๋อมึงอันนี้เขาน่าจะโกนหนวดแล้วน่ะช้อนช้อนให้ได้เปล่าคะ
อีเหี้ย
นายนายให้แม่เราช้อนตะหลิวให้ได้ไหมล่ะ
กูก็ว่า
แม่แม่เราถือด่าเราทุกวันเลยอะเมนเมื่อไหร่จะตื่นอย่างเงี้ยนายนายได้ปะล่ะถือตะหลิวมาตีหัวน่ะ
ตะหลิวยังไม่ล้าง
เออไอสัตว์
One hour later.
สวัสดีค่ะคุณลุง
อุ๊ย
คุณลุง
คุณลุงค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากโดนช้อนแกง
แต่อยากลงเธอเอ้ยไม่อยากรักเธออะ
ช้อนหน้าลุงอ่ะ
อุ้ย
A few moments later.
ไม่เลยค่ะ เอ้ยท้อเลย ช้อน ช้อนอะไรอ่ะช้อนกลางตักข้าวต้มกินเปล่าลุง เข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยกินข้าวต้มโรงพยาบาลอ่ะ ไม่มีใครคุยด้วยเลย เกินไปแล้วลุงแก่แล้วลุงก็อยู่ส่วนแก่แล้วไม่พูดแบบนี้มันไม่ไหวแล้วลุง ดูดิ บายค่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl。
One hour later.
ใกล้ผมมามาใกล้ๆผมมา อะไรครับอะไรน่ารักอ่ะ อืม มา
โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้าใครอยากได้คลิปแบบไหนเม้นมานะ